สวยมาก
Costume
อันนี้คือเหงาปะไม่มีใครเล่นด้วยแล้วปะ
ใครคุณด้วย
เดี่ยวซับสุด
costume นี่เป็นสาวอังกฤษแล้วเนี่ยเออเป็นสาวไอริสแล้วนะเนี่ยเออ
So วันนี้นะคะ speak English only นะคะ
ฮะ
เดี๋ยว I จะมา speak English กับ
How do you feel today?
ก็
Very excited and I feel uh <laughs> all made ค่ะ all made ค่ะ จะเป็นคำอื่นไม่ได้ พอแล้วกลับมาพูดไทยเนาะยังไม่ได้ไป สวัสดีค่ะพี่ทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะพี่
อ่า
Oppo Reno
ปอโป
วันนี้นะคะโบมาในงาน Oppo Reno สิบสี่ Series ห้า จี เหมือนกับที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปก่อนอันนี้แล้วนะคะ
แล้วปกติใช้บ่อยไหมคะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ฮะปกติใช่ไหม
แบบเออ แบบเขาเป็นเอ
อ้าวพี่
ไอไม่หมายถึง
มันต้อง
เออเออเอไอ
หมายถึงแอปพลิเคชันเอไอความเอไออ่ะ
เอ ไออ่ะเราเราได้ใช้บ่อยไหม เอ ไออ่ะ
จริงๆก็ใช้บ่อยอะค่ะ ชอบมากอะไรที่มันไม่ได้เป็นโลกเสมือนจริง แต่ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆชอบอยู่แล้ว
เออ เออ มันจึ้งไหมมันจึ้งไหมเรื่องความเสมือนจริงของของเรโน่
ของออฟปุยของเรโน่ก็ทำถึงอยู่แล้วค่ะทำถึงมากๆชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยเขาให้โบพูดมาเกี่ยวกับเอ่อ เอ ไอ Flash เนาะ
อืม
เจ๋ง
อืม
ถือว่าเจ๋งเลยกับอันถ้าสมมติทุกคนอยู่ในข้างในสตูอะค่ะ ข้างในไม่เรียกสตูว่าพี่ ข้างในฮอลล์ ทำงานแต่ในสตูนะ
เออ
ถ้าข้างในฮอลล์อะมันมืดประมาณนั้นน่ะ ก็คือถ่ายออกมาก็สวยเหมือนกันที่ทุกคนได้เห็น ไอ้มันจะมีห้องให้ทดลองถ่ายที่เป็นห้องตู้มืดเป็นผ้านั้นน่ะคือมืดตึ๊บเลย ออกมาสวยมาก
อืม มันเหมาะจริงๆ
ราคาก็ดีมาก
เออ เหมาะกับสาวไฮเทคอย่างเราจริงๆ
ใช่ไฮเทคไฮโซไฮซออย่างเรา
เออ
ค่ะ
เออ
อะไรในในโทรศัพท์นี้ที่เราชอบมากที่สุด
เราชอบมากที่สุด
ฟีเจอร์ใดๆ
ตั้งแต่ที่เราลองมา
ฟีเจอร์ไหน
แล้วชอบไหม
จริงๆ ชอบฟีเจอร์ที่เป็น Portrait ค่ะ ถ่ายรูปส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าตัว Oppo เนี่ยกล้องเขาดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญตัว Oppo Reno สิบสี่ เนี่ย เอ่อเขามีฟีเจอร์ใหม่เยอะมาก ทั้งแบบว่าไอ้ตัวที่ถ้าเราหลับตาตอนถ่ายรูปเนี่ยเขาจะปรับให้ให้ลืมตาได้เลย ในการเลือกหน้าที่อยู่ในรูปของโปรไฟล์ของเราต่างๆเนี่ยมาใช้ได้เลย แล้วก็ตัว เอ ไอ Flash อย่างที่พูดไปก็คือ แสงน้อยแค่ไหนก็ถ่ายออกมาสวย แล้วก็สามารถซูมได้ สามจุดห้า ราคาก็คือ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นเป็นต้นไปคือราคาดีมากถ้าเทียบกับฟีเจอร์นี้ คุยอะไรกันนะแม่
กำลังรู้ว่าเธอลง story อะไรที่ลื่นๆเลยทุกอย่าง
ฮะ
เป็นเพราะอันนี้หรือเปล่า
ไม่เปล่า
ที่เธอบอกว่าเธอลื่นอะไรสักอย่างที่เธอโพสต์
ไม่คือมันเป็นประเด็นขึ้นม
อ๋ออันนั้นมัน
อ๋
ากับที่
อ๋อ
อ
เธอลง story ว่า เออคุณโบอะไรใครคะ
อันนั้นอีกแบรนด์หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ เอาอันนั้นเอาไม่เอา
Yeah
คือไม่มีดราม่าอะไร
เป็นไง Yeah rejoice แต่ว่า today
อ่ะไมโคร
we come with
โอเค
ไม่ใช่
โอเค
Series
Sorry
อ๋อ
เออ เห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเหมือนเหมือนคุยเหมือน
กลัวลูกค้าด่า
เนี่ย
เหมือนเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยทุกวันนี้มายืน
ไง ไหมอ่ะ
อ่า
คุยกันอ่ะ
อ่าให้ฝากก่อนให้ฝากฝาก
ไอ้ฝากก่อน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 
ค่ะไปซื้อกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่อาจจะทุนไม่ถึงตรงนั้น แต่ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าใน rate ราคาแบบหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นเนี่ยเขาทำถึงกว่าราคาจริงๆ คือทำเกินเลยล่ะค่ะ ซื้อนะคะ Oppo Reno สี่ Series ห้าจี ค่ะ ค่ะ
กังวลเมื่อกี้ที่จะถามก็คือว่ามันเป็นข่าวขึ้นมากับประเด็นที่คุณลงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรเมลดาหรือ
ค่ะ อ๋อลื่นน่ะเหรอ
โบหรือเปล่า
เปล่าเอ อ
เขาก็ทำหนูจริงนะพี่ มันลื่นมาก
แต่เรา today นะวันนี้นะ
but not today นะ not เกี่ยวกับ not story of today นะแบบ
เออ
เออ
it's a yesterday แล้ว
เออ
แล้วเขาก็ตามหาตัวต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็
ตอนตัวต้นเรื่องก็จริง ๆ ถ้าสมมติใครได้ดูไลฟ์โบก็ได้ออกมาพูดเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวต้นเรื่องนะคะ ที่ไม่ห้ามไม่รู้นะ
อยากดู
กลัวกลัวห้ามแล้วจะไปกันใหญ่
สำหรับ สำหรับตัวต้นเรื่องคือมันเป็นเอ่อคอนเทนต์ที่ทางพี่ๆเอ่อ Rejoice เขาจัดตั้งขึ้นมา
อ่า
เพราะว่าผมมันนุ่มลื่น
เออเออคิดไหมว่าตอนแรกคืออีคอนเทนต์นี้มันจะกลายเป็นว่า เอ๊ะคนแบบว่า
ทุกคนสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับโบเมลดา
เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ เขาแค่ทำให้ผมหนูลื่นมากแค่นั้นเองเนี่ยค่ะ
เออ หลายคนคิดไม่ถึงว่า เอ๊ะ คุณอเล็กเขาไปลื่นอะไรหรือเปล่า
เป็นเรื่องหรือเปล่า
เอ อ
ถ้าอเล็กลื่นน่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแล้วน่าจะอยู่โรงพยาบาล ก็เริ่มสูงแล้วแกเริ่ม
เออ
เออ
สูงแล้ว
ตอน
เขาไม่มีความเป็นแบบเรื่องปลาไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ถ้ามีก็พี่ๆก็บอกหน่อย ถ้ามันเกิด
เฮ้ย
คือคือเราจะเราจะเตรียมอะไรไปคอย
ขึ้นบอกหน่อย ฮะ
อ้าวเขา
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไรรับมือถ้าเขาเลิก
ถ้าเขาลื่น
พี่วินไงคะ พี่วินพร้อมกระทืบปะยา
อ๋อ
ทั้งวินเลย
โอ้โห
รู้จักวินมอไซค์เยอะค่ะ
เออ
สำหรับท่านไหนที่เจอว่าเริ่มลื่นแล้วก็โทรมาได้
อ่า
ดี เอ็ม มาได้ แต่ถ้าข่าวปลอมคนบอกโดนกระทืบนะคะ
แต่
ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่โบอืม
แต่เรา แต่เราจะไปอังกฤษทั้งสองเดือนเออกังวลไหมกังวลไหม
เออ
เอาจริงๆนะพี่สองเดือนอะตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอะมันเร็วมากอะ
อืม
เออ
หนูจะได้เรียนหรือเปล่าไม่รู้ด้วย
เออ
มันเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ วางแผนไว้ยังไงสองเดือนเนี่ย
เออ
เรียนทุกวัน
เออ
เฮ้ย
ทุกวันแบบเช้าถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสามเสร็จบ่ายสี่ห้าหกถึงหกโมงอ่ะก็เริ่มมืดแล้วกลับบ้านดีกว่ากินข้าว
ก็คือจัดตารางเรียนไว้เต็มแล้วเลย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆพี่อเล็กเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปเขาบอกเขาไม่อยากให้เราไป
เออเขาไม่ได้อยากให้ไป
ด้วยความสวย
เออ
แล้วก็ความสาวของเรา
เออ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยตอนนี้
เออ เขาไม่อยากให้ไปเรียน
มีเขามีบอกไหมอ่ะ
เขาเขาก็มีบอกว่าไม่ไม่อยากให้ไป แต่เข้าใจว่าไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็
เออ
เออ
มันก็คือต่อยอดตัวเราด้วย แล้วก็ เรามันชอบพูดอ่ะเนาะ
อื
ก็ชอบคุยอะไรเงี้ยฝรั่งเห็นเราก็นึกว่าพูด speak English very well อะไรเงี้ยแล้วก็ very hell เลยล่ะค่ะบอกเลย
เขาเป็นห่วงว่าห่างคนดูแล
เอ้า
เออผู้จัดการแม่ก็เออ
อ่ะใช่เพราะว่าโบไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวเลยค่ะก็คืออยู่กับแม่ตลอดพ่อกับแม่ตลอดไม่เคยห่างไปไหนก็คือแม่ไปด้วยอยู่ไหนก็นอนกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้ามางานก็จะมีแม่กับน้องที่หน้ามาพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่ๆทุกคนคืออยู่ด้วยตลอดกินข้าวก็ไม่เคยกินข้าวคนเดียว เวลาเห็นคนกินข้าวคนเดียวจะร้องไห้ แบบอยากกินด้วย
เขาซ้อมเขาซ้อมตรอมใจน้ำหนักลดไปเยอะเลย เก้ากิโลเนี่ย
โอ้โห ตอนแรกก็ตั้งสติแป๊บนึงตอมใจพอไม่ใช่เขามีประเด็นให้ต้องหุ่นดี
เออทีนุ่นเขาตอนนี้เป็นไง
เอาจริงๆแล้วเมื่อก่อนอะหนูว่าพี่ก็หุ่นดีแล้วนะตอนเนี้ยคือแบบเขามีรูป before after ที่เป็นแบบว่าตอนก่อนจะ lean แล้วตอนนี้ lean มากแล้ว เออเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่อวบขึ้นหรือว่าอะไรนะแต่ตอนนี้พี่ผอมแบบแต่ก็ยังดูดีอะทำไมอะ
แล้ว
ทำไมหล่อได้ขนาดนี้ไม่ได้
แล้วคนที่ฉีดยาแฟนเก่งที่สุดล่าสุด
หนูมีเข็มส่วนตัว
แต่เขาเก่งมากเลยนะภายในสี่สิบวันมาได้ขนาดนั้น
ใช่วินัยค่ะวินัยพี่พี่เล็กก็คนมีวินัยมากส่วนหนูนั้น ไม่มีวินัยค่ะใช่เรา love love การกินอย่างเช่นวันนี้จะไปตีเทนนิส เทวดาท่านกำลังสั่งมาแล้วว่าไม่อยากให้เราผอมฝนก็ได้สาดลงมา
ฝนตก
ไม่ต้องไป
บอกบอกปกติเราทั้งคู่เป็นสายกินเนอะเวลาในความรถอย่างเรามีอุปสรรคในการแบบว่าเอ้ยเวลาจะต้องไปทานอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่มีอะค่ะพี่เล็กเขาก็จะกินเป็นแบบเอ่อให้ให้ลีให้คลีนขึ้นมันก็โชคดีกับเราเราก็จะได้กินคลีนกับเขาด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเราว่าวันวันไม่นางคุยอะไรตัวนี้นะไก่เนี่ยเป็นเอ่อมีแคลอรี่เท่านี้เท่านี้หนูก็ฟังนะหนูก็แบบ เขารับมาจากอะไรอะพี่ กรัมเท่านี้กี่กรัมอะสิบกรัมเหรอต้องกรัมยังไงอะยังต้องชั่งเหรอหรือต้องไงต้อง ยากลำบากวนไปเถอะค่ะช่างมัน
อ่ะ
ใช่
มัน
ล่าสุด
ใช้ชีวิต
ก็แชร์เรียกว่าเป็นการแชร์แบบ
ล่าสุด
เมนูอาหารเมนูการกินการลดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ยังไงนะคะ
ปกติการแชร์กันไหมคะหมายถึงว่าเมนูอาหารในการกินแต่ละมื้อใดๆอะไรอย่างเงี้ยการคัดเลือก
อ๋อถามไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ เออส่วนใหญ่พี่เล็กจะถามแต่โบก็บอกอะไรก็ได้เพราะเป็นคนกินอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าไปร้านแบบอาหารญี่ปุ่นเราก็จะมีเมนูที่เรากินอยู่แล้วในอาหารญี่ปุ่นถ้าไปอาหารอิตาลีฝรั่งเนี่ยก็จะมีอยู่แล้ว คือเป็นคนควานหาได้ในในเมนูนั้นๆอะไรเงี้ย กินได้หมด
แล้วในช่วงที่พี่เล็กลดล่ะคะช่วงที่พี่เล็กลดอ่ะ
ใช่ไหมเลยรสอ่ะ
เป็นยังไงบ้างการกินของเขากับของเรา
ไม่เหมือนเดิมเขากินเหมือนเดิมแหละแต่แค่ เขาเรียกว่าลด carb เพิ่มโปรตีนมากขึ้นให้มันดูถูกสุขลักษณะมากขึ้น อาจจะไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มที่ชอบหรือว่าน้ำอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบพี่อันนี้จริงๆมันกินได้นะอะไรเงี้ยมันจะเป็นไร ร่างกายไม่รู้หรอกหนึ่งวันอะไรเงี้ย ก็ ก็สงสารแกอยู่แต่ก็เก่งอะค่ะ
เขาเขาไปเขาไปชมคุณว่าคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้อะไรก็ได้จริง
จริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็ได้
ๆเออ
เพราะเป็นคนสามารถหาได้ว่าในนั้นต้องทำอะไรได้บ้าง
อืม
ไปไหนก็ได้แค่อยู่กับพี่ก็โอเคแล้วค่ะ
อืม
ๆแปลว่าการที่พี่อเล็กลดน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าทำให้พี่โบได้กินน้อยลงด้วยนี่จริงไหมคะ
ตอนตอนไปกับพี่เล็กก็กินประมาณนั้นละค่ะเล็กน้อยๆแต่พอแยกมาส่วนตัว อันนั้นก็ ก็ค่อยว่ากัน
อ่า
มันเป็นความสุขของเราอ่ะ เราชอบกินน่ะ
ก็ต้องหาอีกที
ใช่ค่อยว่ากันแยกแยกแยะ
มีอะไรฝากบอกคนที่แบบว่าเขาบอกว่าเวลามีแฟน
อืม
ผู้หญิงจะชอบบอกว่าอะไรก็ได้แต่อะไรก็ได้ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย มีเรามีเคล็ดลับไหมว่าอะไรมันอะไรก็ได้ จริงๆมันเป็นยังไงอ่ะ
หนูว่ามันแล้วแต่ไทป์ผู้หญิงด้วยค่ะ ก็จริงๆอ่ะหนูว่าครึ่งหนึ่งในเนี้ยก็จะมีบอกว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน
เออ
โอเค
บัสอยู่ข้างหลังขอโทษนะคะบัสพัสว
อ๋อ
ี
เออมาคิดผลพลเข้ามา
ว่าคิด พ้นพ้น
เออคุณได้
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้นั่นแหละค่ะ อะไรนะอ๋อ
อะไรก็ได้
ก็คือมันคำว่าอะไรก็ได้อะในใน part ของโบอะโบค่อนข้างจะแบบ เป็นคนรู้ว่าตัวเองชอบรสชาติไหน ชอบกินประมาณไหน แต่ถ้าวันนี้มันไม่อยากจริง ๆ ก็จะบอกว่า ไม่อยากกินอันนี้อะมัน
อ่ะ
เราก็ต้องเป็นคนคิดไง
เออ
ไม่งั้นมันจะลำบากทั้งคู่อะไรเงี้ย อย่างน้อยอ่ะเราก็ช่วยว่าวันนี้เราไม่อยากกินที่เขาพูดอะแต่เรามีในใจนะ คุณอยากกินแบบเราไหมถ้าคุณอยากกินแบบเราโอเค โชคดีของเรา แต่ถ้าไม่ ต้องไม่กินเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ต้องไปหาร้านอื่นเลยอะไรเงี้ย
อ่ะล่าสุด แหวน
แหวนไง
เออ
ยังไง
แหวน
แหวน
เธอไปหาใหม่ดาวิก
แหวน
โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยใหญ่
า
แหวนมันยังไง
มาก อ๋อ
ไม่ทันแล้วทำไม
อีนั่นมันวิ่งมาแล้วพี่
อ่า
เมโต
มันมันสว่างวาบไง
นั่งไปอยู่ฝั่งเนี้ย สนามบาสอยู่ฝั่งนู้นอะแบบ ไกลมากอะหนูนึกว่ามีคนถ่ายแฟลชตลอดเวลา อย่างเงี้ยหนูบอก เออก็ทำถึงจริง
เออแต่เราก็ได้ลองแล้วนะได้ลองใส่แล้ว
ไม่หรอกพี่พี่ใหม่เขายกแขนขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
เขาแข็งแรงนะคือแค่หนูทำอย่างเงี้ย หนักวะ
เออ
มันมันหนักขนาดนั้นมันหนัก เวลาว่ายก็ต้องอย่างเงี้ยหรอ หนักมาก
เฮ้ยเราพูดว่าหนักไม่ได้
เออ
ทำไม
พอพอถ้าเป็นเราเลยไง
เราเราต้องเราเรา
เราลองแล้วเราอยากได้ใหญ่แบบนั้นไหมล่ะ
ถ้าเขายินดีให้เรายินดีรับ
อุ๊ยเขาเขาบอ
เออ
เออเขายินเขาพร้อม
กว่าเขาพร้อมถ้าเธอได้กินอะไรเขาพร้อมเลย
บ่เสือดอก
เอออีหลีตัว
เออ
บ่เสือดอกว่าเขาสิให้อันใหญ่โพดปานนั้นมันใหญ่เกินสำหรับตัว
เออ
เออ
เราอะไรเงี้ยแต่คือของมันก็เหมาะกับพี่ไมค์แต่สำหรับโบเนี่ยโบก็รู้สึกว่า เราก็มักน้อยแต่คุณภาพสูง
เออแต่เราได้พลอยไปแล้วนะ
สักแบบห้าหกกะรัตก็ถือว่าคุ้มชีวิตแล้วแต่เกิดมาอะไรเงี้ย
อ่ะ
อืม
สิบห้ากะรัต ขนาดเขายังหายากเลยไม่น่ามีถึงเราแล้ว <laughs> เขายังสามปีเลย
คือไม่
อืม
คือไม่ได้มีบอกแบบพี่แบบพอไปลองแล้ว เอ๊ะพี่เล็กมัน
แม่แต่โบมีในใจอยู่แล้วว่าถ้าถ้าอยากจะได้แหวนแต่งงานจริงๆอ่ะก็คือ แหวนแต่งงานมันราคาสูงมากอ่ะ แล้วก็สินสอดก็ยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีคุยแต่ว่าไอ้จริงว่าพี่มันโหอีกอีกนานมากอีกประมาณแบบอีกหลายปีเลยอีกห้าหกปีเจ็ดปีแปดปีเก้าปีเลยอีกนานเลยค่ะกว่าจะได้แบบ หนูไม่รีบค่ะพี่
อ่า
อืม
แบบ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงวันนั้นที่จะ
ยังยังยัง ยังไม่ถึงตาฉันมันจะมีคนก่อนฉันอีกเธอคอยดูสิ
ว้า
ใคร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 
ย
โบ
ใครบอกมาสิ
คนใกล้ตัวหรือเปล่าคนใกล้ตัว
ไปไปไปเร็วไปเร็วเออ
ไป
มาเลยเดี๋ยวเอาไป
แต่คู่เราก็คือยังไม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ยังไม่ไม่น่าไม่น่าใช่คู่หนูเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่า
อืม
ยี่สิบเก้าเองอ่ะ
อืม
เพิ่งยี่สิบเก้าเองแล้วก็ยังไม่เข้าเลขสามพอเข้าเลขสามค่อยคิดอีกทีหนึ่งดีกว่าว่า
อืม
ถ้าอีกปีเดียวเองนะค่าสามศูนย์เนี่ย
แต่พี่เล็ก
โอ้ย ให้มันครบถึงก่อน ถ้ามันถึงเดี๋ยวพี่ก็ได้แบบ
อ่า
พอวันนั้นพี่เตรียมแว่นตาดำกันมาเลยนะ
เออ ถ้าเมื่อไหร่โบพร้อมพี่ก็พร้อม
โอ้ยยังอีกนานเลยค่ะพี่ ยัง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 ไม่รีบไม่รีบสับห้าสับหกค่อยว่ากัน
อ่า จะบินไป คุณจะบินไปเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเขา
ฮะ
เขาจะบินเขาบินคุณจะบินไปเมื่อไหร่
คุณจะบินไปเมื่อไหร่เนี่ย
บินไปเอ่อวันที่อีกสอง สองอาทิตย์ถ้าอีกสองอาทิตย์บินแหละ
สิบสี่ตอนนี้วันที่หนึ่งพอดี
ประมาณ
สองอาทิตย์
อุ้ยไม่กี่วันเนาะ
ใช่
ใช่ไม่เตรียมอะไรเลยครับ
ได้ เออ
อ่ะโอเคนะ
ก็ยังรับงานทุกวันอยู่
ชอบ I love my job เอางานมาอีกค่ะหนู
เออ นั่นแหละ
เออ
ทำงานเกินค่าตัวแน่นอนค่ะทุกท่าน
เออ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสองวันไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย